กำไลพันธนาการสองภพสองชาติ บทที่หนึ่งการกลับสู่ดินแดนแห่งมนุษย์ สายลมหนาวพัดโชยผ่านยอดเขาสูงตระหง่านของหุบเขาไร้ใจ ที่ซึ่งเหอเซียนกูเทพเซียนผู้บำเพ็ญเพียรมานับพันปี ได้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางหิมะและน้ำแข็งเพื่อบรรลุเป็นมหาเทพเซียนปกป้องสามพิภพดินแดนเทพดินแดนปีศาจและดินแดนมนุษย์ ดวงตาของเขาปิดสนิทจิตใจสงบเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งที่ไม่เคยละลายความรู้สึกอารมณ์ถูกฝังลึกกลายเป็นเพียงเงาแห่งความทรงจำ วันหนึ่งตี้จินเทพแห่งสวรรค์ได้ปรากฏตัวเสียงของเขาแม้จะอ่อนหวานแต่กลับทรงพลัง เหอเซียนกูเจ้าได้บรรลุถึงขั้นมหาเทพเซียนแล้ว ข้ามีภารกิจสำคัญให้เจ้าทำนำสิ่งนี้ไปส่งที่ดินแดนมนุษย์ นี่คือศิลาจารึกศักดิ์สิทธิ์เป็นเขตแดนป้องกันปีศาจห้ามมิให้เจ้าทำร้ายมนุษย์รับไปซะ ตี้จินมอบศิลาจารึกสีขาวเรืองแสงให้เหอเซียนกู เหอเซียนกูลืมตาขึ้นดวงตาสีดำสนิทไร้ซึ่งอารมณ์ ข้ารับคำสั่ง เขาโค้งคำนับเล็กน้อยรับศิลาจารึกมาถือไว้แน่น เมื่อออกจากหุบเขาไร้ใจเหล่าเทพธิดาเทพเซียนต่างพากันมองเขาด้วยความชื่นชม ความหล่อเหลาสง่างามและพลังอำนาจที่แผ่ออกมาแต่เหอเซียนกูกลับไม่รู้สึกอะไรเลย เขาเดินทางมายังดินแดนมนุษย์โลกมนุษย์ที่แสนวุ่นวายแตกต่างจากหุบเขาไร้ใจอย่างสิ้นเชิง ครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาเคยเกิดเป็นมนุษย์แต่ความทรงจำนั้นเลือนลาง ขณะที่เขาเดินอยู่กลิ่นหอมของถังหูลูกขนมหวานที่เขาชื่นชอบในอดีตลอยเข้ามา ความทรงจำความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆที่เขาพยายามเก็บซ่อนไว้ค่อยๆปลุกขึ้นมา เขาซื้อถังหูลู่มากัดเพียงคำเดียวรสชาติที่คุ้นเคยทำให้จิตใจที่เคยเย็นชาสั่นไหว ไม่ข้าต้องไม่ยอมแพ้ เขาเก็บถังหูลู่ที่เหลือไว้และเดินต่อไป ระหว่างทางเขาได้พบเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังถูกกลุ่มคนรังแก เหอเซียนกูไม่รอช้าเขาเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวจัดการกลุ่มคนรังแกอย่างรวดเร็ว แม้แต่ไม่ทันได้ใช้พลัง หญิงสาวมองเขาด้วยความขอบคุณ ขอบคุณท่าน ท่านเป็นใคร เหอเซียนกูไม่ได้ตอบเขาเพียงแค่เดินจากไป ข้าต้องไปแล้ว เขาหายไปในพริบตาทิ้งให้หญิงสาวและความสงสัยอยู่เบื้องหลัง การเดินทางของเหอเซียนกูเพิ่งเริ่มต้นภารกิจของเขาและการเผชิญหน้ากับอดีตยังคงรออยู่เบื้องหน้า ศิลาจารึกเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยาวนาน หลังจากส่งมอบศิลาจารึกศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ผู้เฒ่าผู้ทรงภูมิปัญญาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ภารกิจของเหอเซียนกูก็เสร็จสิ้นลง เขาเตรียมตัวจะกลับสู่หุบเขาไร้ใจ แต่แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาคุ้นตา หญิงสาวผู้ที่เขาช่วยเหลือไว้เมื่อครั้งก่อนกำลังนั่งอยู่ริมลำธารสภาพของนางดูทรุดโทรมผอมโซใบหน้าซีดเซียวแตกต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิง เหอเซียนกูไม่ลังเลเขาเดินเข้าไปหา ท่านเทพเซียน หญิงสาวอ่อนแรงพูดเสียงเบา เหอเซียนกูเห็นสภาพของนางแล้วความรู้สึกแปลกประหลาดความรู้สึกที่เขาพยายามเก็บซ่อนไว้กลับมาอีกครั้ง เจ้าเป็นอะไร เขาถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนผิดกับปกติ หญิงสาวเล่าเรื่องราวของนางนางป่วยหนักไม่มีเงินรักษาครอบครัวก็ยากจน เหอเซียนกูไม่พูดอะไรเขาอุ้มหญิงสาวขึ้นพานางไปยังที่พักที่สะอาด เขาเช็ดตัวให้หญิงสาวดูแลนางอย่างเอาใจใส่ราวกับว่านางเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ความรู้สึกอบอุ่นความรู้สึกห่วงใยที่เขาไม่เคยมีมาก่อนค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ เขาใช้พลังวิเศษรักษาหญิงสาวอาการป่วยของนางค่อยๆดีขึ้น ตลอดเวลาที่ดูแลหญิงสาวเหอเซียนกูได้เรียนรู้ได้สัมผัสถึงความรู้สึกที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา หญิงสาวค่อยๆฟื้นตัวนางมองเหอเซียนกูด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณท่านเทพเซียนข้าไม่รู้จะตอบแทนท่านอย่างไร เหอเซียนกูยิ้มเล็กน้อยยิ้มที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความห่วงใย ไม่เป็นไรนี่คือหน้าที่ของข้าแต่ในใจของเขาเขารู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่แต่เป็นความรู้สึกความรู้สึกที่เขาเพิ่งค้นพบความรู้สึกที่ทำให้เขาไม่ใช่เพียงแค่เทพเซียนผู้ไร้ความรู้สึกแต่เป็นเทพเซียนผู้มีหัวใจ หลังจากที่เหอเซียนกูดูแลรักษาหญิงสาวจนหายดี ความรู้สึกสงสารความห่วงใยที่เขาไม่เคยมีมาก่อนก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เขาเฝ้ามองหญิงสาวที่กำลังนั่งปักผ้าอยู่ใบหน้าของนางเปื้อนรอยยิ้มข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ เหอเซียนกูพูดขึ้นเสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น หญิงสาวตกใจ หา ข้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ไม่เป็นไรข้าจะฝึกฝนเจ้าให้เจ้ากลายเป็นเซียนน้อย เหอเซียนกูยิ้มที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเมตตา แต่แล้วเขาก็หยุดชั่วครู่ แต่มีเงื่อนไข หญิงสาวมองเขาด้วยความสงสัยข้าไร้ใจ เหอเซียนกูพูด เพื่อป้องกันไม่ให้เรารู้สึกดีต่อกัน ข้าจะมอบกำไรพันธนาการให้เจ้า เขาหยิบกำไรสีขาวเรืองแสงอ่อนๆขึ้นมากำไรนี้จะช่วยปกป้องหัวใจของเราทั้งสอง ไม่ให้ความรู้สึกความผูกพันมาทำลายการฝึกฝนของเรา หญิงสาวรับกำไรมา ข้าเข้าใจ นับจากนั้นเหอเซียนกูก็เริ่มฝึกฝนหญิงสาว สอนวิชาต่างๆให้กับนาง กำไรพันธนาการเป็นเหมือนกำแพงกั้นระหว่างหัวใจของทั้งสองแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่แสนพิเศษและเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงทั้งสำหรับเหอเซียนกูและหญิงสาว เวลาผ่านไปหลายเดือนการฝึกฝนของเหอเซียนกูทำให้หญิงสาวแข็งแกร่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันกำไรพันธนาการกลับไม่สามารถกั้นความรู้สึกของหญิงสาวได้ ตั้งแต่แรกพบหญิงสาวก็ตกหลุมรักเหอเซียนกูความรู้สึกนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกครั้งที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาหัวใจของนางเต้นแรง หญิงสาวพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกนี้แต่ก็ทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆนางกลัวว่าความรักของนางจะทำลายเหอเซียนกูจะทำลายทุกสิ่งที่พวกเขากำลังสร้างขึ้นมา ในคืนหนึ่งหญิงสาวตัดสินใจนางลุกขึ้นเก็บข้าวของเตรียมตัวหลบหนี ข้าขอโทษนางกระซิบก่อนจะวิ่งออกไป เหอเซียนกูรู้สึกได้ถึงการหายไปของนางเขาตามมาหาแต่ก็ไม่พบ สุดท้ายเขาได้พบร่องรอยของหญิงสาวในเขตแดนปีศาจ เขารู้ว่านางต้องการหลีกหนีความรู้สึกของตนเองและหลีกหนีเขา เหอเซียนกูออกตามมาหาหญิงสาวในดินแดนปีศาจเขาค้นหาทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่พบดินแดนปีศาจเต็มไปด้วยอันตรายแต่เขาก็ไม่ย่อท้อความรู้สึกห่วงใยความรู้สึกแปลกประหลาดที่เขาไม่เคยมีมาก่อนผลักดันให้เขาต้องตามมาหาหญิงสาวให้เจอ แต่แล้วเขาก็ถูกเรียกตัวไปพบตี้จินเทพแห่งสวรรค์ เหอเซียนกูตี้จินกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมทำไมเจ้าถึงไม่มาบำเพ็ญเพียรที่ตำหนักสวรรค์เจ้าเกิดมีความรักใช่หรือไม่ เหอเซียนกูเงียบไปเขารู้ว่าตี้จินรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ความรักเป็นข้อต้องห้ามสำหรับเทพเซียนเจ้าต้องถูกจับขังอยู่ที่หอระฆังอีก 3,000 ปี คำพิพากษาของตี้จินหนักหนาสาหัสแต่เหอเซียนกูกลับไม่รู้สึกเสียใจหรือกลัว เขาคิดถึงหญิงสาวคิดถึงความรู้สึกที่เขาเพิ่งค้นพบความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา 3,000 ปีอาจเป็นเวลายาวนานแต่เขายอมรับเพื่อแลกกับความรักเพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้พบกับหญิงสาวอีกครั้ง ข่าวการถูกขังของเหอเซียนกูแพร่กระจายไปทั่วถึงแม้จะอยู่ในดินแดนปีศาจอันเงียบสงบแต่ข่าวคราวของเทพเซียนผู้ทรงพลังก็ยังคงเป็นที่สนใจ หญิงสาวที่หลบซ่อนตัวอยู่ในดินแดนปีศาจได้ยินข่าวนี้หัวใจของนางสั่นสะท้านความรู้สึกผิดความห่วงใยและความรักที่นางพยายามเก็บซ่อนไว้พลุ่งพล่านขึ้นมา นางรู้ว่านางเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่มีพลังน้อยนิดจะทำอะไรเหอเซียนกูได้แต่ความรักความห่วงใยทำให้เธอตัดสินใจ นางจะต้องไปช่วยเหอเซียนกูไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม แม้จะรู้ว่าโอกาสสำเร็จนั้นน้อยนิด แต่เธอก็จะไม่ยอมแพ้ นางเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อการเดินทางอันแสนยากลำบาก ไปยังหอระฆังสถานที่ที่เหอเซียนกูถูกขังอยู่ ในดินแดนปีศาจมีสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังและน่ากลัวนั่นคือปีศาจหญิงสาวรู้ดีว่าการจะช่วยเหอเซียนกูด้วยพลังเพียงเล็กน้อยของนางเป็นไปไม่ได้ นางจึงตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุดนางเดินทางไปยังที่ลึกที่สุดของดินแดนปีศาจที่ซึ่งปีศาจผู้ทรงพลังอาศัยอยู่ นางขอร้องขอความช่วยเหลือจากปีศาจตนนั้นแลกกับอะไรก็ได้แม้แต่ชีวิตของนางเอง ปีศาจมองหญิงสาวด้วยสายตาที่เยือกเย็นแต่ก็แฝงไปด้วยความสนใจ สุดท้ายปีศาจก็ยอมตกลงทำพันธสัญญามอบพลังบางส่วนให้แก่หญิงสาว แลกกับสิ่งที่หญิงสาวว่าจะต้องจ่ายในอนาคต หญิงสาวได้รับพลังที่มากพอที่จะเดินทางไปยังหอระฆังที่จะช่วยเหอเซียนกูแต่ในใจของนางก็เต็มไปด้วยความกังวลและความหวั่นไหว นางไม่รู้ว่าพันธสัญญาที่นางทำลงไปจะนำพาอะไรมาให้แต่ตอนนี้นางมีเพียงเป้าหมายเดียวนั่นคือการช่วยเหลือเหอเซียนกู ด้วยพลังใหม่ที่ได้รับจากปีศาจหญิงสาวมุ่งหน้าไปยังตำหนักสวรรค์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องด้วยเวทมนต์และเหล่าทหารสวรรค์ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและพลังที่ได้รับมานางสามารถฝ่าด่านต่างๆได้อย่างไม่ยากเย็นนัก นางไปถึงหอระฆังที่ซึ่งเหอเซียนกูถูกกักขังหอระฆังสูงตระหง่านล้อมรอบด้วยเวทมนต์ชั้นสูงแต่หญิงสาวก็ไม่หวั่นไหวนางใช้พลังทั้งหมดที่มีโจมตีเวทมนต์และทลายกำแพงที่กั้นระหว่างนางและเหอเซียนกู เสียงระฆังดังก้องสั่นสะเทือนไปทั่วตำหนักสวรรค์เหล่าทหารสวรรค์พากันออกมาแต่หญิงสาวก็ต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้ ด้วยความรักด้วยความห่วงใยและด้วยพลังจากปีศาจนางสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้จนในที่สุดนางก็ไปถึงเหอเซียนกูที่ถูกขังอยู่ภายในหอระฆัง เมื่อหญิงสาวเข้าไปถึงเหอเซียนกูที่ถูกขังอยู่ในหอระฆังก็ตกใจ เจ้ามาทำอะไรที่นี่หนีไปซะไม่งั้นเจ้าจะถูกฆ่าเหอเซียนกูพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด หญิงสาวมองเขาด้วยแววตาที่แน่วแน่ข้าไม่ไปข้าจะช่วยท่านข้ารักท่านข้าจะอยู่กับท่าน น้ำเสียงของนางสั่นเครือแต่หนักแน่น เหอเซียนกูเงียบไปชั่วครู่เขาเพิ่งเข้าใจความรู้สึกของตนเองความรู้สึกที่เขาพยายามเก็บซ่อนไว้ความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา ข้าเพิ่งเข้าใจความรู้สึกของข้าในตอนที่เสียเจ้าไปในตอนนั้นเหอเซียนกูพูดเสียงเบาข้าต้องจำใจยอมรับผิดอยู่ที่หอระฆังนี้เจ้าหนีไปซะเถอะอย่าห่วงข้าเลย แม้ว่าจะพูดเช่นนั้นแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข ด้วยพลังที่ได้รับจากปีศาจหญิงสาวช่วยเหอเซียนกูหลุดพ้นจากหอระฆังได้สำเร็จพวกเขาวิ่งหนีออกมาด้วยความหวังที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่แล้วตี้จินก็ปรากฏตัวขึ้น เจ้าทั้งสองได้ทำผิดกฎสวรรค์อย่างร้ายแรง ตี้จินกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก่อนที่เหอเซียนกูจะได้ทำอะไรตี้จินก็ลงมือสังหารหญิงสาวทันที ร่างของหญิงสาวล้มลงไร้ซึ่งชีวิตชีวา เหอเซียนกูทำใจไม่ได้ความเจ็บปวดความเสียใจที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนท่วมท้นเข้ามา แม้แต่จิตวิญญาณของนางก็สลายไปเหลือเพียงกำไรพันธนาการที่เขาเคยมอบให้นาง เหอเซียนกูเก็บกำไรไว้แน่นน้ำตาของเขาไหลออกมา ข้าสัญญา สักวันหนึ่งข้าจะได้เจอเจ้าอีกครั้ง ในโลกใดโลกหนึ่ง ที่เราเคยสัญญาไว้ว่าจะครองรักกัน เขาพูดเบาๆกับกำไรที่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลืออยู่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักและความสูญเสีย เป็นความหวังที่จะได้พบกับหมิงหลิงหญิงสาวสวยกล้าหาญและมีเสน่ห์เกิดใหม่ในโลกปัจจุบันเธอเป็นตำรวจหญิงมีความสามารถเฉลียวฉลาดและได้รับการเลื่อนขั้นเป็นผู้กองในเวลาอันรวดเร็วเธอจับกุมผู้ร้ายได้มากมายเดินทางไปทั่วโลกเพื่อปฏิบัติภารกิจแม้ว่าเธอจะยังอายุน้อยแต่ประสบการณ์และความสามารถของเธอก็เหนือกว่าใครๆ สิ่งเดียวที่เธอมีตั้งแต่เกิดมาก็คือกำไรสีขาวที่ติดอยู่ที่ข้อมือของเธอเธอไม่รู้ที่มาของกำไรแต่ทุกครั้งที่เธอรู้สึกเสียใจทุกข์ใจหรือท้อแท้เมื่อเธอมือไปสัมผัสกำไรเธอก็จะรู้สึกอบอุ่นและได้รับกำลังใจราวกับว่ากำไรนั้นมีชีวิตมีจิตใจ และที่น่าแปลกคือทุกครั้งที่เธอจับกำไรเธอก็จะโชคดีไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองหรือการเลื่อนตำแหน่งเธอก็จะได้รับมันเหมือนกับว่ากำไรนั้นเป็นเครื่องรางของขลังที่คอยปกป้องและนำพาความโชคดีมาให้เธอเสมอมันเป็นปริศนาที่เธอไม่สามารถไขได้แต่ก็เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้เธอตลอดมาหมิงหลิงได้รับภารกิจให้ไปจับกุมผู้ร้ายที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งการต่อสู้ดุเดือดจนผู้ร้ายใช้ปืนยิงใส่เธอนัดหนึ่งเฉียดหน้าไปนิดเดียวอีกนัดถูกแขนเลือดไหลออกมา แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นแสงสีขาวสว่างจ้าส่องออกมาจากกำไรแสบตาจนเธอต้องหลับตาลง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งเธอก็เห็นชายหนุ่มรูปงามหล่อเหลายืนอยู่ตรงหน้าเขาอุ้มเธอขึ้นร่างกายของเธอสัมผัสถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเขา เขาค่อยๆวางเธอลงบนพื้นใบหน้าของเขาอยู่ใกล้กับใบหน้าของเธอ ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน เขาพูดเบาๆเสียงของเขาไพเราะและอบอุ่น หมิงหลิงตกตะลึงเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอมั่นใจว่าชายหนุ่มตรงหน้าคือคนที่เธอรอคอยมาตลอด คือคนที่เชื่อมโยงกับกำไรและความรู้สึกอบอุ่นที่เธอได้รับมาโดยตลอด ชายหนุ่มหันไปเผชิญหน้ากับโจรผู้ร้ายที่ยังคงยืนตะลึงด้วยความตกใจจากแสงสว่างและการปรากฏตัวของเขา เขาไม่ได้ใช้ปืนหรืออาวุธใดๆแต่เพียงแค่ใช้พลังที่แผ่ออกมาจากตัวเขาโจรผู้ร้ายต่างก็ล้มลงหมดสติไปอย่างรวดเร็วราวกับถูกสะกด มันเป็นการต่อสู้ที่รวดเร็วและทรงพลังไม่มีใครสามารถต้านทานพลังของเขาได้ ในเวลาไม่กี่นาทีโจรผู้ร้ายทั้งหมดก็ถูกจัดการอย่างราบคาบพิพิธภัณฑ์กลับมาสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหลือเพียงหมิงหลิงและชายหนุ่มที่ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบและความรู้สึกที่แปลกประหลาด ความรู้สึกที่ทั้งสองต่างก็รู้ว่ามันคืออะไร ชายหนุ่มหันกลับมามองหมิงหลิงสายตาอ่อนโยนเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย เจ้าสบายดีไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน หมิงหลิงพยักหน้าช้าๆใจยังคงเต้นแรงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ความรู้สึกคุ้นเคยความอบอุ่นที่เธอได้รับจากเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ข้าชื่อเหอเซียนกู ชายหนุ่มกล่าว ข้ารอคอยเจ้ามานาน คำพูดของเขาทำให้หมิงหลิงนึกถึงกำไรสีขาวที่เธอสวมอยู่นึกถึงความอบอุ่นและความโชคดีที่เธอได้รับตลอดมา ข้ารู้สึกเหมือนรู้จักท่าน หมิงหลิงพูดเสียงเบา ใช่แล้วเจ้าคือหญิงสาวที่ข้ารักในชาติภพก่อน เหอเซียนกูยิ้มรอยยิ้มที่งดงามและอบอุ่น เขาอธิบายเรื่องราวในอดีตชาติเรื่องราวของความรักความสูญเสียและการรอคอยที่ยาวนานหมิงหลิงฟังอย่างตั้งใจน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไปอีกแล้ว เหอเซียนกูกล่าวพลางกุมมือของหมิงหลิงไว้แน่น แสงสีขาวจากกำไรส่องสว่างอ่อนโยนล้อมรอบทั้งสองคนราวกับเป็นพรจากสวรรค์ ในที่สุดความรักที่ถูกขัดขวางด้วยกาลเวลาและภพชาติก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งความรักที่ยิ่งใหญ่และอมตะ ความรักที่ไม่มีวันจางหายตลอดไป